สวัสดีครับ สวัสดีคร
เขาพูดักัน
บ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพี่อาจูเห็นพี่อาจูจะจับกล้องขึ้นมาเลยทันที
จับจริง ๆ นะ พี่อาจูน่ะ
บ่เป๊ะส่ำพี่ซันดอก
พี่ซ่อนยืนทางแต่รถยังบ่ออกมาพู้นเนาะตั้งแต่อั่น
ยืนหาจะได้อันย่างไปบ่ฮู้เด้ว่ามานะขี่รถคันนี้มาหยกมานะมานะหยกว่าหยกสิบอกว่ามานะมานะหยกว่า
บ่
พี่ ผมเห็นบักโอมมันมากับหมู่ ผมนึกว่ามันรับมานะมานำ สิถือกล้องไปสิไปทักเขา
อะพี่น้องสำหรับเดี๋ยวสำหรับ
ผู้นี้โตนรถคันแดงลงมา
มานะหยัง
พอกันคลิปหน้า
ก่อน
มานะหยังคือเสริมดังบ่
บ่ซั้นเรียบร้อยเลย
คลิปนี้
เออมันน่าถูกดังมาก
ขอลาพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วกันสวัสดีครับ
กำลังสิ กำลังสิทักว่าอั่น คือ อั่น ได้เอารับกันมานำ คือได้แปะ
ถ่ายอีกอยู่เดะนี่
เสร็จอันนั้นอยู่ดังคือจั่งเสริมดังมานั่นนะ
เรียบร้อยไปแล้ว
เกือบเป็นหน้าแตกไปทักเขาก็เลย คือกันฮ้าย
มื้อนี้สวดมนต์ไหว้พระ วันนี้วันพระเหรอ
วันพฤหัสไง เราก็ไหว้พระทุกวันพฤ
อ๋อทุกวันพฤหัส ทุกวันพฤหัส
ครูวันพฤหัสคือวันครู
ป๊าด
ป๊าด คือจัดเต็มแท้
ไหว้พระบ่นี่ ต้องไหว้พระสวย
ทำอะไรครับ ทำอะไร
จีบกันอยู่
โอ๊ย
ไม่ไหวพระ
อะไรนะ
เที่ยวอีกแล้ว
อ๋อ ขอ FC ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณแม่ฮักน้องมานะนะครับ
ขอบคุณแม่ฮักและบ้านฮักน้องมานะนะคะ ที่ให้ห้าร้อยคะแนนวันนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาลัยน้ำใจกันและกันต่อชีวิตได้อีกตั้งหลายมื้อเนาะ
ใช่ แม่น
ต่อ
ช่วง
ชั่ว
ช่วง ในช่วงที่เราบ่มีรายได้เนาะ เพราะมันเป็นช่วงซ้อมช่วงหยัง
น้องมานะก็ต้องขอขอบคุณนะครับบ้านพลัง
เพราะว่ามีเงินเดือนเนาะ
บ้านพลังรักนำ
โอ๊ยสู่สายใยบ่นี่
มาเดี๋ยวเขาถือให้
ว้าย
คืออิหยังนี่
โอ้บ่แม่นหลวงปู่ดา
อีหยังคือจุ คือจุ คือจุมาไกลแท
อันนี้วันอิห้ยังสิมาสวดพระสวดมนต์ไหว้พระบ่
บอมือนี่วันพฤหัสบดีบอแมนเวนเฮาเด้ เวนเฮาวัน
ผู้ใดแต่งหน้าให้
Sunday Monday Tuesday Wednesday
ร้องเพลงจั่งใดก่อนก่อนสิอันนั้น
ไหนไหนขอเพลงขอเพลง
ฮะเพลงน่ะร้องจั่งใด
เพลงเปิดโตบอก
เพลงเปิดตัวแต่แต่พี่พี่เซ็นเก็บขยะ
ตั้งใจฟังเด้อ
เออ
ตั้งใจฟังเด้อ
ก็เว้าได้ เออเออเออ
วีวิทวิลกิลกิตมัดวีวิทวิลกิลกิตมัดวีวิทเอาคือหัว
เอาเอามันม่วน
เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
ตัวอีกล่ะ
อ่ะอ่ะเอาเอาไหมเอาไหมเอาตั้งใจฟังไหมเอาเอาคือเอามือนั่น
เออ ตั้งใจฟังเด้อเออ
เออ
เอา
แค่นี้แหละอุ้ย
โอ้ยเอา
อีก อี
เอาอี
วีวิท
กแน่
กสิ
วีวิท
เออ
อีกรอบหนึ่งแน่
คอยสิออดิชั่นคอยสิ
โอเค
ตั้งใจฟังเด้อก่อน
คอยสิมาออดิชั่นนะคะ บอกเลยคอยสิมาอยู่เป็นนางเอกวงนี้เลยสาว
อะเริ่ม
เออ
หน่อย เออ
เออเออ
บอโจบอโจแล้วก็บอมาเบิ่งในเนาะเออ
เออ แต่งหน้ามาช้ำมาก
จั่งใด
วีวิทวิลกิลคิดมัดวีวิทวิลกิลคิดมัดวีวิทวิลกิลคิดมัด Happy New Year เสียกับหัวคักโพดอะเว้ย
ก็เป็นตาเป็นตาจากหัวเนาะ
มึงสิมาหัวหยังเขามาเป็นนางเอกบ่ได้เป็นตัวตลก
วันนี้น้ำหมดสาพอดี
จะขึ้นได้จังไหนคือไปเอามาลองวะ
ฮะ
ไปขึ้นได้จังไหน
ม่วนบ่
มวน
อีหลี
เอา
เอา
เป็นเพลงเปิด
เปิดตัวนึกว่าเราสิร้องเพลงหยังแหม
แมน
เออ
รีวิทคือนี่เขาแล้วเอา
ตั้งใจฟังเด้อ
เออ
ตั้งแต่เข้ามาเลยถ้าไทยลงติ๊กตอกคือตีดังเนาะตั้งใจฟังเด้อ
เออ
ข่อยมากมื้อนั้นแม่มึงจะเต้นให้ฝรั่งเบิ่งแหม
บ่
ไหนเต้นให้ดูหน่อยยังไงยังไง
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
แบบ อุ้ยบอแมนไม่รอน
มันบ่ได้ใส่สูทนั้นมาเนาะ
เอ อเดี๋ยวเต้น
สูทนั้นไปจังหวัดเพิ่นก็มาถึงมือคือล่ะ
ไหนเอาเร็ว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 เต้น
คอยมาจ้างหมอลำคือเมียฝรั่งวะ
เออเออเอออุ้ยมาดามมาดาม
เออ เออ
มาด
คอยมาจ้างหมอลำใส่พระเอกหมอลำคอยเบิงแน่
นี่นี่นี่
โอ้ยพระเอกหมอลำก็ซื้อมาแหลมาดำแท้นี่เอาคืนนะบัดนี้
เป็นตาไปเล่นได้ด้วยนี่
เป็นตะไปเป็นตลกได้บ่
เอนเตอร์เทนได้
ำได้
ได้
ได้ได้
ได้อยูมันบ่
ได้ได้
ได้
บ่ได้มื้อนี้ตกเป็นนางเอก
มันนี่เป็นนางเอกได้แต่งหน้าช
ตกเป็น
มือนี้นางเอกอยู่มือนี้นางเอก
ไอเบียร์ตัวดีดี
เอาไว้ว่าเลี้ยวมาแต่ไก่มีซ่อนหนึ่งว่าอยู่เนาะ
เอาอีกล่ะ อุ้ยแต่เบียร์มีพลังในฟรีสไตล์และรุ่นนี้คือ
เขาเอาแต่ตลก
สุนะแม่
อีหลี
หมายถึงหมายสุนี่หมายถึงว่ามันสุแล้วนะแม่มันสุมันสูแล้วนะแม่
อย่าเพิ่งเคลียร์
ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเองเอาพอแล้ว
เดี๋ยว
เขามาสมัครสิ
ครูครูจะไปคันนี้เหรอ
ว้า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีอะไรอีก
ว้า
เออว้าว
โอ้
ไอ้เต้าเก
เออ
เออ
เด้อ
เหมือนอันนี้เลย
กูจะเปิดไฟสูงได้ไหม
เหมือนหนังจีนนะครูติวเตอร์หัวเป็นคนขับแล้วก็ฟ้านปิงปิงเป็นนางเอกอะค่ะ
อันนั้นมาไปอะ
อันไหน
อีกระแลเปียกเบิดอรด
โกกับอันกับ
โกกับตียังบ่ทันเห็นมาเลย
เออ
อาจูเวลาเต้นกับ
ขอบพระคุณกำลังใจจากคุณยายเพลินฮ่องกงด้วยนะคร
น้องบอยแบบถ้าเห็นที่
บอยบอั
บ
กะแล
ย
ที่มีหมอบให้น้องมานะแล้วก็
ถ้าเห็นที่กะแลแบบว่าบอกด้วยนะสะกิดอย่างนี้เลย
พี่ซ้อนนะครับ แล้วก็พี่อาจูแล้วก็ FC น้องมานะเพชรบ้านแพงนำ
นี่ไงก็มาแล้วนะก็มาแล้ว
อืมไหนส่ง
มานี่มาขอบคุณแม่เพิ่นก่อน
เต้นคู่กันหมุนจุดุนจุดุนอยู่
เดี๋ยวให้ให้เพิ่นมาขอบคุณ
อันนี้
หาอย่างเดียว
รู้หรือยังน่ะ
แก้ว
รู้แล้ว
อ๋อขอบคุณคุณยายเพลินฮ่องกงหน่อยคร
ขอบคุณครับ ขอบัคุณคุณยายเพลิน
บ
ไปกันนับว่าสนับ
ฮ่องกงนะคะ
ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนา
บ่ถือจักเทื่อ นับบ่ถือคนจักเทื่อ คนนับแปดแล้วเขาเพิ่งแปดสิเขามีไหม
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเลี้ยงลูกยิ่งให้ได้เต็มไพ่ง่าเลี้ยงลูกไส้ให้เต็มผ้าเข่าวให้ย่อยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อแม่
ใครเนี่ยแต่บ่นับนับไก่เอาได้เด้
สาธุอุ้ยจังเป็นคำบอกมาดีเลยประเถอสี
เด้อคุณยายเด้ อ เออ
เป็นมวนมวนๆ
เอ่อ
ไอ้ไม้
กันอยู่
คือเลา
เพิ่นขวข่อยเว้ยไอ้ยังเขาบอกว่ายังก่อนนะให้ความมือว่าที่ข่อยง่ายเนาะไอ้ไม้ตีมือคล้องคล้องมันวะ
ถามหาอยู่ตั้งแต่อยู่ในวงแล้ว แล้วก็เข้ามาเบิ่งใน
ความ
แต่ว่า
ช่อง
หักความแพง
ตั้งแต่พี่
แล้วก็เข้ามาเบิ่งในช่องอยู่
บอฤดูกาลที่แล้ว พี่บ่คิดได้ว่าอาจูสิเป็นคนแนวนี้
แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์มาเวลาไลฟ์
มาเล่น
ไปเฮา
ป้าเฮาไปเตรียมตัวไหว้พระก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตจักตะคีให้หรอก
เตรียมตัว เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ
ได้หกแล้ว
เจ็ดนาทีแล้วนี่
อีกสองนาที ผู้ใดคือหาวคักหาวแน่แท้หาวเบื่อบ้างร่างกาย ตายยายบ่อยมีครูแข่ง
ผู้ใดน่ะ
นั่นเด
สาวเนตรดำ
สาวเดดดำ
แล้วก็แต่งหน้าคือกันบ่
เอาไม่พลอย สาวเด็ดดำด้วยกันด้วยนะ
ว้าย
ว้ายมีคู่แข่ง
ว้ายคือ
ยังมาหนีด้วย
หนูหนูมานี่หนู
มานี่เร็ว
พี่ออกัสมานี่
ว้ายจะออกมาเฮ็ดจังไดบ่นี่ว้ายบ่นี่
ว้าย ถ้าเขามาแต่งหน้าเขายังสวยว้
ว้าย
อันนี้น้องก้านหรือเปล่า
าย
สอนยากแม่ ตั้งใจฟังเด้อก่อน
เอาไม่ใช่ก้านเหรอลูก
ตั้งใจฟังเด้อก่อนอย่าพึ่ง
เอา
ตั้งใจฟังเด้อ
เอาไม่ใช่ก้านเหรอแม่จะพาออกแขก
ว้าย
เออ เร็วๆ ตั้งใจฟังเด้อสอน
เอาเอาตั้งใจฟังเด้อ
เอาอีกแล้วฟังพี่จะร้องเพลงสู่ฟัง
สอนวิชาเร็วๆ
หนูหนูงามจังสิหนูสามารถเป็นนางเอกได้ดี
นี่
อืม
อีหลีเนาะเบิ่งหัวเบิ่งหุ่นเบิ่งสวดเบิ่งทรงสามารถเป็นนางเอกได้
แม่น
เบิ่งแม่เป็นนางเอกเก่ามาก่อนฟังตั้งใจฟังแม่จะร้องเพลงสู่ฟังวีวิทวิลวิลคิดมัดวิหัวแห่งหยัง
ตาย ตาย
หัวแห่งหยัง
เอาไหม
เออ
เพลงนี้เปลี่ยนได้บ่เอาเพลงใหม่ซะเพลงใหม่
คุณนางเอกมาใกล้ๆเพิ่น
เพลงนี้ฟังแล้ว
อุ้ยอุ้ย
แม่อย่าเตะสูงหลายพระเจ้าสอง
กระโปรงกระโปรง
บอมันหันอีหยังออกมันหันมาไอ้เห็นอยู่
ใส่อยู่ใส่เซฟไปอยู่โอ้ยอย่าเอาตรงๆนะออกัสอย่ามาใกล้แม่นะ ดูดูดีๆ มันทำให้หน้าแม่มีปัญหาหนีหนีหนีอย่ามาใกล้งามๆทันทีอย่ามาใกล้กัน
อ่าอีกห้านาที
อีกห้านาที
ไปนั่งไปนั่งรอเลยเหรอ ไปนั่งรอดีกว่า
ไปนั่งรอเลยก็ได้
มานะพี่นั่งด้วย
เอาแล้ว ไม่ยัง ปิดช่องไง
คือมังหันนี่เนาะ
ปิดช่องไง
ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ